สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพ้อกันคือเก่าสำหรับการเบิ่งอากาศประจำมื้อนะครับ เบิ่งฝนนะครับ เน้นฝนครับพี่น้องครับ จากช่องคนบ้านนาเฮานี่เฮาสิเน้นฝนนะครับ ในการเดินทางนะครับ ในการเดินทางเป็นส่วนใหญ่เนาะ เพราะว่าการเดินทางสำคัญครับพี่น้องครับ คันมีฝนมีหยังมันก็เสี่ยงต่อการเดินทางเนาะ เพราะฝนเฮ็ดให้ถนนลื่นพี่น้อง ถนนลื่นนะครับ ที่ว่ามื่นกันบางคนอาจสิบ่เข้าใจอีกแล้วบัดนี้ ถนนลื่นพี่น้องครับ รวมถึง ประโยชน์จากการเบิ่งก็คือเรื่องของฝนฟ้าอากาศเนี่ยส่งผลต่อพ่อค้าแม่ขายเนาะที่ออกในพื้นที่กลางแจ้งบ่ว่าแต่พ่อค้าแม่ขายแหละครับ การจัดกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆ ก็มีผลทั้งหมดครับ ผมก็เลย ขออนุญาตเบิ่งนะครับ เบิ่งเพื่อที่จะเอามาใส่ในการเดินทางใส่ในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้บ่เห็นพายุแหมพี่น้องสังเกตบ่นี่นี่ผมเลื่อนเบิ่งนี่บ่เห็นพายุเห็นแต่อัน ลมปลิวแว่นๆนี่ครับไหลมาจากทางทิศนี่ไปนี่ เลาะอ้อมมาทาง <coughs> ชุมพรประจวบเฮานี่ขึ้นอ่าวไทยแล้วก็ตีไปทางพนมเปญกัมพูชานะพี่น้องครับ ส่วนที่มัน เข้ามาทางพม่า ตีมาหาเฮานี่ก็ทางภาคตะวันออกเอ้ยทางตะวันตกนะพี่น้อง ทางทิศตะวันตก ผ่านภาคเหนือมาภาคอีสานเฮานี่ก็ถือว่าเอาพออ่อมๆนะพี่น้องพอใน ค่อยๆอ่ะพี่น้องเบาๆครับบ้านเฮาเอิ้นว่าอ่อมๆพอมา พอ คือมันบ่ค่อยเห็นสังเกตบ่ครับ เนี่ยมันบ่ค่อยเห็นครับ อ่ะ มื้อนี้ลักษณะของ พายุบ่มีผมก็ขออนุญาตเบิ่งในส่วนของปักหมุดพี่น้องครับ อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ มันทำท่าว่าสิตกอยู่ในมื้อวานนี้ครับพี่น้องครับช่วง4โมงเนาะแต่ก็บ่ตกครับมีลมทรงคือครับเป็นลักษณะทรงคือพี่น้องนึกออกเนาะ คันบ้านเฮาก็สิเป็นลักษณะของ ลมหัวกุดลมหยังไปจั่งซั้นเพราะว่ามันอ้าวเด้พี่น้องมันอ้าวมันร้อน พอมันร้อนมันอ้าวสิ่งที่ตามมาก็คือความกดอากาศมันบ่เย็นร้อนเจอกันจั่งซี้ข้างล่างร้อนดันขึ้นไปข้างเทิงอาจสิเย็นมันไปชนกันก็อาจสิเกิดลม หมุนลมหยังครับหรือบ้านเราอาจสิเรียกว่าลมหัวกุดลมหยังก็ว่าไปเกิดขึ้นเป็นหม้องๆเนาะพี่น้องครับ แล้วก็เกิดมีลมแรงเกิดมีฟ้าร้องนิดๆแล้วก็มีฝนตกเป็นบางแห่งเด้อพี่น้องครับเมื่อวาน <coughs> อยู่ในโซนที่ผมเบิ่งกะ รวมถึงขอนแก่นที่ผมอยู่เองนี่แหละเกือบตกพี่น้องเกือบตกใช้คำว่าเกือบตกเนาะโซนแถวๆบ้านฝางเกือบตกแต่ว่าก็มีลมมีหยังอยู่ในช่วง4โมงแลงเมื่อวานเด้อ เฮามาเบิ่งมื้อนี้เป็นไดครับ นี่ถ้า7โมง มีตะเว็นมี10โมงก็มีตะเว็นบ่ายโมง บ่ายโมงทรงว่าสิตกเห็นบ่พี่น้องครับสีน้ำเงินนี่ก็คือลักษณะของฝนฟ้ามีสีน้ำเงินมีนะครับบ่ายโมง4โมงทุ่มหนึ่ง4ทุ่มจนฮอดเที่ยงคืน จนฮอดเช้าพี่น้องครับก็ทรงสิมีเหมือนสิมีตกนะครับแต่ว่าอยู่ไสล่ะบัดนี้อันนี้เฮามาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะก็คือวันพุธพฤหัสศุกร์ ตามพยากรณ์ที่เขาให้ไว้นี่ก็คือ เป็นตาตกพี่น้องแต่ว่าที่ตกจริงบ่จริงบ่รู้นะครับเฮามาเบิ่งเรื่องของ เมฆฝนก่อนพี่น้องครับฝนฟ้า เด้อพี่น้องครับ ผมขออนุญาตซูมเอาเนาะ ออกไกลๆให้เห็นก่อนพออย่างว่าที่มันเป็นแบบ บ่ชัดเจนนะครับพี่น้องบ่ได้ชี้ชัดว่าสิตกหม้องใดเป็นที่ชัดแจ้งเนาะมันออกแบบกว้างๆเบิ่งแบบกว้างๆพี่น้องครับสังเกตบ่ นี่เบิ่งเอาจากทิศทางลมก็ได้ครับความแรงของฝน ว่าที่มีกลุ่มเมฆก่อตัวอยู่ในทะเลทางนี้ครับพี่น้องทางแถวๆ กัมพูชานี่เลยอ่าวไทยขึ้นมาในเขตอ่าวไทยนี่แหละพี่น้องครับนี่ลมมันสิไปจังซี่เด้พี่น้องวืดแล้วก็หมุนขึ้นมาจากอ้อมผ่าน ส่วนร่องมรสุมภาคใต้ของเขาอ่าวไทยแล้วก็ หมุนมาทางนี้พี่น้องครับเบิ่งเอาเนาะ นี่เวียดนามครับพี่น้องอันนี้กัมพูชาเนาะอันนี้ไทยนี่พี่น้องครับ แล้วก็สิมีลาวอยู่ประมาณนี้ครับ ลาวก็ที่อยู่ใกล้ๆเฮานี่แหละครับติดกับไทยนี่ครับเขตนี้ก็คือได้รับผลกระทบนำกันนิดหน่อยอันนี้ที่เห็นเป็นสีฟ้าสีขาวๆนี่คือ เมฆคลุมสังเกตว่าพี่น้องถ้าพี่น้อง กำลังอยู่ในเขตพื้นที่อย่างเช่น ยกตัวอย่างขอนแก่น เวียงจันทน์ท่าแขกอุบลจังซี่พี่น้องเลี้ยวขึ้นไปทางฟ้าก็สิ สังเกตเห็นว่ามันครึ้มมันบอกน้องครึ้มจากหยังครึ้มจากตัวนี้แหละครับน้อง เมฆที่ปกคลุมอยู่นิดหน่อยอันนี้ใช้คำว่านิดหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าที่ตกก็คือสีแดงนี่ตกแห้งสีเหลืองตกครับพี่น้องส่วนเมฆที่ปกคลุม มีสีขาวคล้ายๆฟ้าๆนี่ก็สิบ่ปานใดพี่น้องครับแต่ก็มีโอกาสเด้ผมเองก็บ่สามารถบอกได้ครับ ครับเบิ่งได้แค่เป็นคร่าวๆเขาถึงเรียกว่าพยากรณ์พี่น้องครับ เบิ่งได้บ่นี่ผมสิเดินเวลาได้พี่น้องนี่คือเวลาในการเดินหยังว่าที่เขาเป็นการพยากรณ์ว่าต่อไปข้างหน้ามันสิไหลไปจังไดเมฆที่มีทิศทางเป็นแบบใดพี่น้องครับ โอเคเนาะ5 โมง เที่ยง เห็นบ่พี่น้องทิศทางเมฆเห็นบ่ครับ บ่ายโมงนั่นมันก็วนไปวนมาแถวนี้แหละครับมันบ่ได้หนีเด้เพราะหยังว่าที่ลมมันตีไปจังซี่วนมาจังซี่แสดงว่าในโซนเฮาที่เป็นบ่ว่าสิเป็นเวียดนามลาวไทย นะครับก็ที่ได้รับกลุ่มเมฆกลุ่มนี้อยู่บ่ไปไสมาไสครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่ายโมงบ่ายสองบัดนี้มันผัดก่อโตขึ้นสังเกตบ่ครับพี่น้องหม้องนี้ก็สิหลายขึ้นเด้นี่ หลายขึ้นแบบนี้มีโอกาสตกพี่น้องครับเลยทางชุมแพมหาลมศักดิ์นี่มีโอกาสตกเด้พี่น้องครับถ้าเป็นขอนแก่นกาฬสินธุ์เห็นบ่ขอนแก่น กาฬสินธุ์หรือหยังเนี่ยก็ยังครึ้มอยู่ยังบ่ชัดเจนนะครับพี่น้องครับถ้าออกไปทางลาวจังซี่โอเคทางนี้ตกพี่น้องลาวเวียดนามโซนเนี่ยเขาเอิ้นหยังบุนี่ อ่านว่าจั่งใดพี่น้อง โอ้ยมันอ่านบ่ออกเนาะมันอันนี้มันทับอยู่ถ้าผู้ใด พอรู้ว่าเจ้าของอยู่โซนใดก็โซนนี้แหละพี่น้องแถวนี้เนาะ อันนี้อุบลใต้อุบลลงมานี่ก็มีโอกาสฝนตกครับพี่น้องครับ บ่าย 3บ่าย 4มันก็อ่วนอัววนอยู่แถวนั้นเดี๋ยวนะพี่น้อง6 โมง6 โมงมันสิดันมาจากทางกัมพูชาอีกก้อนหนึ่งบักใหญ่ครับพี่น้องครับนี่ผ่านมาทางสุรินทร์ขึ้นมาทางอุบลราชธานีนี่ครับแล่นเข้าหาขอนแก่นเลยเด้อนี่ ที่เขาว่าเขาเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนพี่น้องครับแต่ทางอุดรนี่น่าสิตกอยู่ในช่วง 5 โมง 6 โมงเลยพี่น้องครับ ขอนแก่นเข้าบ่พี่น้องนั่นเห็นว่าเข้าตอนไหนพี่น้องทุ่ม 2 ทุ่ม จังบ่พี่น้องจังอยู่เด้นี่ ทุ่ม 2 ทุ่มนี่แดงแจ๋เลยพี่น้องขอนแก่นนะขอนแก่นนะครับนี่แต่ว่าถึงตอนทุ่ม 2 ทุ่มของมื้อนี้ มันสิเขาเรียกว่าอะไรนะพี่น้องมันสิเปยหรืออวยไปทางอื่น อีกบ่อันนี้บ่รู้เด้อพี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับ 3 ทุ่มก็ยังหนักเต็มที่อยู่ในโซนขอนแก่น4 ทุ่ม ก็ยังบ่ไปไส ครับจองพื้นที่ขอนแก่นเด็ดขาดเลยพี่น้องนี่เห็นบ่สังเกตว่า ช่วง4 ทุ่ม นี่ขอนแก่นเฮานี่4 ทุ่มจองเลยพี่น้องครับ จองอยู่ในเขตพื้นที่ขอนแก่นแล้วก็ เมฆก็สิคุ้มไปทางอีหยังครับทางชัยภูมิเนาะชัยภูมิขอนแก่นไปจังซี่ครับพี่น้องครับ มันจ่าบ่แถวนี้ครับพี่น้องครับเนาะทางชุมแพนิดน้อยมาหานี่ก็สิเปิดออกแล้วนะครับ แต่ว่าขอนแก่นเฮารับเต็มนะครับขอนแก่น อุดรก็ส่งว่างๆอยู่แต่มันออกไปทางกาฬสินธุ์เนาะทางบ้านธาตุบ้านอิหยังครับ ทางนี้ครับบ้านอิหยังฮะ มันขาวๆโพดสกลนครติบ่แน่ใจเด้อพี่น้องอันนี้เนาะแม่นบ่ แม่นบ่พี่น้อง อาจสิแม่นเนาะผมบ่แน่ใจแล้วขอเบิ่งต่อไปครับ5 ทุ่ม ตี 1อ๋อมันมาจากทางมันพัดจากทางทิศตะวันออกนะครับขึ้นไปทางทิศเหนือพี่น้องเห็นบ่ว่า ออก เนี่ยขึ้นไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็เฉียงไปเหนือนิดนึงครับเมฆก็สิไหลไปทางจังหวัดเลยต่อเด้อพี่น้องในช่วงเที่ยงคืนครับ แล้วก็อีกกลุ่มนึงที่อยู่ทางภาคกลางหรือทางโคราชนี่ก็สิไหลไปทาง ทิศตะวันตกเฉียงเหนือเด้อพี่น้องตกเฉียงเหนือก็สิออกไปทางพุ่นละ จังหวัดใดเดี๋ยวนี้ผมก็มองบ่ออกเพราะว่ามันทับเนาะพี่น้องครับตัวหนังสือก็สีขาว ตัวหนังสือสีขาวแล้วบัดนี้ อ๋อพิจิตรเดี๋ยวขอเพ่งนิดนึงพี่น้องอ๋อพิจิตรเพชรบูรณ์ตัวสีแดงนี่ยังพี่น้อง วิเชียรบุรีอ่ะแถวนั้นแหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันจอดโดนพด ครับพยายามเพ่งเลยล่ะผมสายตายาวคือกันพี่น้องเบิ่งบ่ชัดครับเบิ่งบ่ชัด ตี 1ทิศทางเห็นบ่ครับพี่น้องเปิดออกแต่ว่าก็ยังมีเมฆกลุ่มใหม่เข้ามาอีกนะครับในช่วงตี 5ผ่านทางกัมพูชาเข้ามาครับทางสุรินทร์ผ่านเข้ามาครับพี่น้องครับมาในช่วงตี 5 6 โมงครับ7 โมงเช้าฮอดขอนแก่นเฮาครับช่วง7 โมงเช้าฮอดขอนแก่น8 โมง ก็ส่งสิตกอ่วนๆอยู่ประมาณ6 โมง 7 โมง 8 โมง 8 โมงเช้าจนฮอด10 โมงมื้ออื่นครับจังสิเปิดออกพี่น้องอยู่ในโซนใดเบิ่งเอาเด้อพี่น้องผมเบิ่งบ่หมด ผมก็เล็งไว้แต่ขอนแก่นผมนี่แหละว่าโอกาสเกิดฝนมีบ่ครับพี่น้องมีครับตั้งแต่2 ทุ่มมื้อนี้ไปแล้วครับ ฮอดเที่ยงพี่น้องครับ ฮอดเที่ยงก็มีอีกกลุ่มนึงเข้ามาอีกครับพี่น้องฮอดบ่าย 3สังเกตบ่ครับนี่กลุ่มใหม่ ในมื้ออื่นเด้ มื้ออื่นนี่ครับพี่น้องฮอดบ่าย 3ช่วงบ่าย 3ก็ที่เป็นสังเกตบ่ครับ ขอนแก่นใต้ขอนแก่นช่วงนี้ก็ที่เป็นทางมั่นจ่าทางบ้านไผ่เนาะ นี่ลงมาครับพี่น้องครับตรงนี้ชัยภูมิก็บ่ฮอดดอก แต่ถ้าออกไปทางกาฬสินธุ์ก็ที่มีน้อยอุดรธานีก็บ่ค่อยปานใดพี่น้องเนาะไต่ลงมาทางนี้ ก็สิมีครับทางครับที่มันมาทางสุรินทร์เนาะ บุรีรัมย์มันบ่ทางนี้ผมบ่มั่นใจปานใดเด้อผมบ่ค่อยรู้ทิศทางจังหวัดปานใดครับพี่น้องครับ 5 โมง 6 โมงเห็นบ่ครับพี่น้อง ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มมื้ออื่นนี่อันนี้คือมื้ออื่นเนี่ยเปิดออกสังเกตบ่ครับพอมันเปิดออกผมขออนุญาต ซูมเอาออกมาอีกนิดนึงให้มันเห็นในวงกว้างนะพี่น้องครับ 4 ทุ่มมื้ออื่น 5 ทุ่มมื้ออื่นครับ 6 ทุ่มเที่ยงคืนโอเคผมเบิ่งฮอด6 ทุ่มเที่ยงคืนมื้ออื่นนะครับชัดเจนว่า เขาบอกว่าสิมีฝนนะครับพี่น้องในพื้นที่ ต่างๆซึ่งมันเป็นลักษณะของเมฆคลุมอยู่ในภาคอีสานแล้วก็ ภาค เหนือนะครับภาค กลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับว่าง่ายว่าเกือบทั่วพื้นที่นั่นแหละครับแต่ว่าภาคใต้ผมบ่ทันได้เบิ่งเนาะอันนี้ก็เบิ่งนำกันพี่น้องครับพี่น้องภาคใต้เบิ่งนำกันนิดนึงเป็นภาพกว้างเนาะ ผมก็ที่ย้อนเวลากลับมาพี่น้องย้อนเวลากลับมาที่ มือช่วงระยะเวลาที่ผมเฮ็ดคลิปอยู่ครับ นี่ครับพี่น้องคือช่วงเวลานี้จุดสีดำตรงนี้เนาะ ประมาณ5 โมงเช้าของมื้อนี้ครับพี่น้องสังเกตเด้อ5 โมงเช้าของมื้อนี้ ที่ผมเฮ็ดคลิปนี่ฝนที่ปล่อยมันไหลไปจนฮอดเที่ยงคืนของมื้อนี้ครับผู้ใดอยู่โซนใดจังหวัดใดนะครับถ้าจำโซนของเจ้าของใดก็เบิ่งเอาพี่น้องเนาะเบิ่งเอาครับว่า ลักษณะของเมฆที่ไปคลุมพื้นที่ตรงใดแน่เด้อครับพี่น้องตอนนี้เที่ยงนะพี่น้อง บ่ายโมงเห็นบ่ครับนี่ลักษณะของเมฆ บ่าย 2บ่าย 3เห็นบ่ครับมันก่อตกแล้วเด้อนี่สังเกตบ่ครับ5 โมงแลง 6 โมง 4 โมงแลงครับ แล้วก็5 โมงแลงครับพี่น้องนี่สังเกตว่ามันไหลจากทางทิศตะวันออกขึ้นไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ6 โมงทุ่มหนึ่ง เต็มเลยครับทุ่มหนึ่งนี่อยู่ในโซนขอนแก่นแบบเปี้ยเลยพี่น้อง2 ทุ่มแน่นอัดอยู่นี่ตกอยู่นี่เป็นส่วนใหญ่ครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เห็นบ่พี่น้องโอเคเนาะฮอดเที่ยงคืนมื้อนี้พอสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องก็ไป ย้อนกลับมาเบิ่งอีกว่าผมไปเบิ่งไปฮอดเที่ยงคืนมื้ออื่นก็จังเบิ่งรายละเอียดตรงนั้นเพิ่มเติมในคลิปตอนต้นนะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ